ละงูกับละงู น้ำท่วม50 ปีมอเด่นแต่ผมมึงเกิดแต่ว่า
ครับตอนนี้เราก็มาแจกจ่ายอาหารที่ ในเขตเทศบาลตำบลกำแพงนะครับตอนนี้เราอยู่นันปิยะซึ่งอยู่ของเทศบาลตำบลกำแพงนะครับเชิญท่านปลัดบอกอะไรเล็กน้อยครับ
ครับวันนี้ ครับวันนี้ในเวลานี้นะครับทางท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลนะครับได้นำ เครื่องยังชีพนะครับแล้วก็เป็นเวชภัณฑ์นะครับมาช่วยเหลือพี่น้อง ในซอย ในทอนนะครับตรงนี้ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลกำแพงซึ่งท่านได้ความอนุเคราะห์เป็นทีมงานของเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ขึ้นเรือนะครับนำของบรรทุกอยู่ในเรือซึ่งได้รับความร่วมมือจาก กองทัพเรือนะครับมาสำหรับเพื่อไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องได้รับความเดือดร้อนซึ่งในขณะนี้นะครับ ระดับน้ำในซอยในโทนนะครับก็บางหลังคานะครับ บางครัวเรือนนะครับระดับน้ำก็ยังท่วมอยู่นะครับโดยสูงระดับน้ำเนี่ยประมาณ50 เซนติเมตรก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ประมาณ20 เซนติเมตรนะครับ
ครับนี่ก็เป็นท่านปลัดให้ รายละเอียดนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดและ ท่านสภาเหล่ากาชาดนะครับ ก็ได้ ฝากหนามแล้วก็ฝาก ของต้นไม้นะครับ เพื่อไปแจกจ่ายยังพี่น้องประชาชนนะครับ โดยมีท่านนายกวิชิต แซ่ลิ่มมาด้วยนะครับวันนี้
ก็ไม่ได้ทำงานเลยวันนี้เลย
นี่ก็เป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ที่อยู่ของเทศบาลตำบลกำแพงนะครับ ตอนนี้มีคุณประกาพันธ์สันสวัสดิ์นะครับ ซึ่งเป็นท่านประธานสภาของเราด้วยนะครับ
โอเควาง อุ้ยคุณผ่านแล้ว